ข้อจิตวิทยานักเตะนะครับ ความกดดันในฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอก สิ่งแวดล้อมภายใน แต่วันนี้ นะเราจะพูดถึงการได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ได้เป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สิบแปด นะที่เชียงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเราไม่คิดว่าการตอบรับของแฟนบอลในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจะได้รับเขาเรียกว่าได้รับกระแสอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนักกีฬามันบางคนคิดว่าเล่นในบ้านมันได้เปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ไม่มีความกดดันอะไรเลย จริงๆแล้วไม่ใช่เลย อย่างแรกก็คือ เล่นต้อง top form ตลอดทุกเกม อย่างที่สอง นอกจาก top form แล้วต้องยิงประตูให้เยอะที่สุดให้มากอีก เพราะอะไร เพราะว่าเล่นเอาใจแฟน อย่างที่สามก็คือจะเดินไม่ได้ หมายความว่าทุกคนต้องวิ่ง เล่นต้องดีเนาะ ก็คือต้องวิ่ง